ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะ มา ตอบคำถามนิดนึงนะครับ น่าจะเรียกว่า Q&A ก็ได้เนาะ ก็คือมีคำถามที่เข้ามาบ่อยๆนะครับ อยู่ประมาณ 3คำถามที่ผมจับใจความได้นะครับ คำถามแรกก็คือเรื่องของค่า Critical กับค่า Crit Damage นะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือตัวละครไหนควรจะเก็บเอาไว้บ้างนะฮะ แล้วก็ 3 เรื่องตัวละครระดับ SR ตัวไหนที่ น่าเก็บเอาไว้น่าปั้นมาทำบ้างนะครับ เพราะว่า ตัวละครระดับ SSR หรือว่า SP เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะหายากใช่ไหมสำหรับคนที่มีตัวละครน้อยๆหรือเพิ่งจะเริ่มเล่นใหม่เนี่ย ก็คือแบบเฮ้ยตัวละครหายากมากเลย ตัวนั้นก็ไม่มีตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสามคำถามเนี้ยจะเป็นคำถามที่น่าสนใจนะฮะ เอาเรื่องของเรื่อง Critical กับ Crit Damage ก่อนละกันเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัวละครนิดนึงนะฮะ คำถามว่า ค่า Critical กับ Crit Damage เนี่ย ควรจะ ทำเป็นแบบไหนดีนะครับ งงไหมเอาง่ายๆสมมุติว่าเราจะปั้นตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย ช่อง 6 เราควรจะใส่เป็นช่องไหนดีนะครับ ซึ่ง ผมขอตอบเลยว่าตอนนี้นะครับ ยังมีคนยังงงกับ 2 ค่านี้อยู่นะครับว่า Critical เป็นยังไง Crit Damage เป็นยังไงนะครับ คือรู้แค่ว่า Critical มันดีมันแรง แล้ว Crit Damage มันคืออะไรนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยจะอธิบายแบบคร่าวๆวันนี้นะครับ พอจะเข้าใจเนาะ ไปดูที่ตัวละครก่อนละกัน สมมุตินะครับ ไปดูที่จูเทนละกันนะครับ เวลาเราทำ damage เนี่ยนะครับ เกมนี้บอกไว้ก่อนนะว่า การเสกโล่หรือว่า heal เนี่ยสามารถติด critical ได้นะครับ เพราะงั้น ต่อให้ไม่ใช่ damage เนี่ย มันก็สามารถทำ crit ได้นะฮะ อ่ะไปดูกันก่อนนะครับ เรื่อง Attack นะครับ ตัวละครตัวนี้นะ สมมุติว่าไม่มีมิตามะเลยนะครับ Attack ต้นเนี่ยจะอยู่ที่1เอ้ย3,136 ใช่ไหม อ่ะผมตีเป็นเลขกลมๆ ก็คือประมาณสัก 3,000 ถ้าตัวนี้นะครับ โจมตีอยู่ 3,000 โจมตีใส่มอนปุ๊บ damage 3,000 อันนี้คือค่า Attack นะครับ ค่า cri คืออะไร ค่า Critical ก็คือเป็นโอกาสที่จะทำให้ เกิดเป็น damage พิเศษ ซึ่งผมจะเรียกไอ้ค่า Attack เนี้ยคือ damage ต้นนะครับ ส่วนค่า Crit Damage นี่คือ damage ปลายนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีค่า Critical เนี่ย มันจะทำ damage แค่ค่า Attack แต่ถ้าเกิดว่า มันเกิดค่า Critical ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเอาค่า Crit Damage มาคำนวณ นะครับ คำนวณยังไงเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ ค่า Critical ก็คือเป็นค่าที่ทำให้เกิดอัตราที่เราจะสามารถคำนวณด้วย Crit Damage ซึ่งโอกาสมันก็จะมีสูงสุดที่ 100 ยิ่งแบบโอกาสแน่นอน มันก็จะยิ่งเอาค่า Crit Damage มาคำนวณแน่นอน นะครับ แปลว่าถ้าเราโจมตีต้นก็คือสมมติ Attack 1 ค่า crit damage คือ 2 ถ้าเกิด critical ปุ๊บ เราจะทำ damage 2แทน 1แต่ว่าค่า crit damage เนี่ย มันจะคำนวณจากค่า Attack เป็นต้นนะครับ ซึ่งค่า Attack สูง crit damage ก็จะแรงนะครับ แล้วค่า crit damage สูง มันก็จะคำนวณจากค่า Attack ต้น มันก็จะแรงเหมือนกัน แปลว่าค่าไหนควรเยอะ มันก็แล้วแต่ตัวละครด้วยครับ แล้วแต่มิตามะที่เราทำได้เนาะอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ สมมุตินะว่าถ้าเกิดว่า crit damage ของเราอยู่ที่ประมาณ 200%นะครับ 200%หารด้วย 100 จะเหลือเท่ากับ 2 และก็เอา 2 ไปคูณกับ Attack อันนี้เป็นแบบคำนวณคร่าวๆนะครับ ให้ดูแบบเข้าใจ ค่า crit damage ก็คือสมมติ 200%ก็คือเอาหารด้วย 100 จะได้เท่ากับ 2 เอา 2 ไปคูณ Attack จาก 3,000 จะกลายเป็นตี 6,000 นะครับ อันนี้คือเกิด critical ถ้าเกิด critical ปุ๊บ ก็จะเอาค่า crit damage มาคำนวณแทนก็โดยการเอาค่า crit damage หาร 100 แล้วก็ไปคูณกับ Attack นั่นเองนะครับ ไม่งงเนาะ ถามว่าอะไรควรจะมาก่อน อย่างแรกเลยนะ Attack สูงนิดนึงก็ดี แต่ critical ต้อง100ไม่ว่ายังไง critical ก็ต้อง100ถ้าเล่นเป็นสาย damage นะ เพื่อจะทำให้ crit damage มันเกิด หมายความว่าไงนะครับ ถ้าสมมติเราจะทำค่า crit damage เลย แต่ค่า critical ต่ำมาก เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเกิดตีไปแล้วไม่เกิด critical ค่า crit damage ไม่มีประโยชน์ ยังไงก็ใช้ค่า attack ตีอยู่ดีนะฮะ หมายความว่าต่อให้เราค่า crit damage ไม่สูงมากนะครับ เราแต่ว่า crit 100เนี่ย เราก็สามารถเอาไอ้ค่า attack 3,000 ของเราเนี่ย มาคูณกับ 1.5 ต้นอยู่แล้ว เพราะว่าค่า crit damage ตั้งต้นเนี่ยมันคือ 1.5 ถูกไหมมันคือ 150 ซึ่งหาร100แล้วมันได้ 1.5 มันก็ยังดีกว่าโจมตีแค่ attack เพียวๆนะครับ มันยังเอาไปคูณกับ 1.5 ก็ประมาณสัก 4,500 มันแรงกว่าที่ไม่เกิด crit นะครับ เพราะงั้นการจะทำช่องที่ 6 เนี่ย ให้กลายเป็น crit damage แปลว่าช่องอื่นๆจะต้องมี critical รวมกันให้ได้ 100 ก่อน ถึงจะใส่ช่องที่ 6 เป็น crit damage ได้นะครับ ส่วนเรื่องมิตามะจะใส่แบบไหนเนี่ย จะใส่เป็นความสามารถแบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมมาอธิบายแค่ critical crit damage เท่านั้นนะฮะหวังว่าจะเข้าใจสองเลยนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือตัวละครตัวไหนนะครับ ควรจะเก็บเอาไว้ ถ้าสุ่มได้ตั้งแต่ รี ID นู่นนี่นั่นเลยนะครับ ตัวละครที่ผมจะแนะนำนอกจากตัวฟาร์ม สมัยนี้นะครับ ตัวฟาร์มมันสามารถหาได้แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อย เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเน้นที่ว่าต้องสุ่มให้ได้อีบาหรือโมอย่างนี้ใช่ไหมอีบาดากิ SP หรือโมอะไรอย่างเงี้ยหรือโม SSR อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะฟาร์มได้ดีใช่ไหม แต่ว่าสมัยเนี้ยจะมีตัวละครตัวนี้ครับคุโรมุโจ นะฮะคุโรมุโจเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มันสามารถที่จะทำ critical แค่ครึ่งเดียวเพราะว่าสายใหม่ๆเนี่ยทำ critical ได้ยากอยู่แล้วถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมาะแก่การเริ่มเล่นใหม่ได้มากๆขนาดผมเองยังปั้นมาฟาร์มแทนเลยนะครับเพราะว่าพี่แกหวดสนุกมากทำ critical crit damage ได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย crit damage เห็นปะ เพราะว่า skill ของพี่แกเนี่ย skill นี้นะครับ มันโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะมี critical ติดมา 50% เพราะงั้น critical ตั้งต้นเนี่ยคือ 10% แปลว่า ติดตัวกับ skill เนี่ย มันก็ใช้ critical ไป 60 แล้ว แค่มิตามะที่เราทำมาเนี่ย ทำไปแค่ 40 ก็เหลือเฟือ นะครับ อย่างของผมเห็นปะ ค่าของมิตามะเนี่ยบวกไปแค่ 39 เองเกือบ 40 เพราะงั้นเนี่ย crit ของผมเป็น 99 นะครับถ้าเกิดใช้ skill นี้ซึ่ง 99 มันก็มีโอกาสเยอะพอที่จะแบบสามารถหวดอีกฝ่ายได้ตายแล้วนะครับมีโอกาสที่จะเกิด crit แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิด100เลยก็จะดีนะเพราะว่ามันมีโอกาสแค่ 1% มันก็มีโอกาสอยู่ดีถูกปะ นะครับ คำถามก็คือ ตัวละครไหนควรจะเก็บนะครับ ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวฟาร์มเราเนี่ยมีตัวนี้แล้วซึ่งไอตัวเมื่อกี้มันสามารถ ฟาร์มได้โดยการเนี่ยกดที่ทีมนะครับตรงใกล้ๆกิล กดที่คำว่าทีมนะครับแล้วก็ไปตรงที่ ตรงไหนนะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะฮะ ตรงนี้ปะเนี่ย Demon Seal ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้คือโคโรมุโจนะครับแล้วกด match อย่างนี้ปุ๊บมันจะรอ cooldown เห็นปะข้างบน แล้วมันจะไปพาไปตรงด่านที่โจมตี พวกโคโรมุโจเพื่อเก็บเศษนะครับก็ลงไปอย่างนั้นอะลงเรื่อยๆพอจบปุ๊บก็ลงกดเหมือนเดิมกดเหมือนเดิมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตัวละครแล้วก็ ลงจนได้ตัวละครหลายๆตัวมา up skill นะฮะ แค่นี้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปสุ่มหาไม่ต้องไปรี ED นะครับง่ายดีเนาะมากับเข้าเรื่องนะครับ พอผมอธิบายเรื่องของการทำตัวฟาร์มแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นตัวแรกที่ควรจะมีเพราะงั้นตัวต่อไปที่เราควรจะหาเก็บเอาไว้นะครับ สำคัญสำคัญเลยมาเรื่องของ SSR ก่อนนะครับ ตัวละครที่ผมแนะนำนะว่าช่วงแรกๆถ้ามีแล้วมันจะดีเนี่ยคือควรจะเก็บไว้อะน่าจะเป็นชูเทน หนึ่งเลยคือชูเทนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ น้อง ทามาโมะจะเก็บไว้ก็ได้นะครับเอาไว้สำหรับลงกิจกรรมนะฮะแต่ตัวฟาร์มทามาโมะได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ทำคุโรโมโจมาเนาะ ประมาณนี้น้องหมาตัวเนี้ยแจ๋วมากควรจะเก็บไว้ ถ้ามีตัวนี้ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับต่อให้มีตัว damage แบบไหนถ้ามีตัวนี้ก็เล่นง่ายไม่จำเป็นต้องไปฝืนปั้นตัวโหดนะฮะ พ่องูนะครับมีก็เล่นดีเหมือนกันตัวนี้แต่ว่าในบรรดาระดับ SSR เนี่ยชิรานุยนะครับตัวเนี้ยก็ดีนะฮะ ในระดับ SSR เลยนะตัวละครที่ ควรจะเก็บไว้นะครับสำหรับตอนนี้นะครับจะมีน้องคินาระ1โกเซน2นะครับแล้วก็ ชิรานุย3น้องหมา4พ่องูพ่องูด้วยก็ได้ทามะโมะนะครับแล้วก็ชูเทน ก็คือตัวนี้ นะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับระดับ SSR นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมจัดแรงเลยนะจัดอันดับเลยนะว่าตัวไหนคือ เป็นอันดับที่1อ่ะที่ควรจะเก็บไว้นะครับ ตัวอันดับที่1เลยผมเชียร์เป็นชิรานุย นะครับชิรานุยนะครับซึ่งมันเป็นตัวที่ทำ combo ได้ดีมากๆสำหรับคนเริ่มเล่นผมว่าแจ๋วนะครับตัวต่อไปน่าจะเป็นซูซูกะโกเซนนะครับแล้วก็รองลงมาอันดับ3ก็เป็นตัวนี้ฮาคุโซสุ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นชูเทน เนี่ยตัวนี้ นะครับประมาณนี้ที่เหลือก็เป็นตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับทามะโมะอะไรอย่างเงี้ย ได้ก็ดีนะ ตัวนี้โอทาเกะถามว่าเก่งไหมผมว่าก็เก่งนะ มันสามารถที่จะฟาร์มหรืออะไรอย่างงี้ได้แต่ว่า มันยังไม่ขนาดนั้นผมว่ามันไปทาง PVP มากกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ย ไอตัวที่ผมแนะนำพวกเนี้ย มันจะไปเล่นลงด่านอะไรได้ดีกว่านะฮะต่อไปเป็น SP นิดนึงนะครับ SP แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นอิบารากิเนาะต้องมีแน่ๆนะครับแล้วก็ทามะโมะนะครับ2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่คู่กันนะครับ ประมาณนี้ แม่งูอะไรยังไม่เท่าไหร่ โอทาเกะนะครับ โอทาเกะ SP นะครับ เป็นตัวที่ควรเก็บไว้ เนาะประมาณนี้ อันดนเก็บไว้ดีไหมอันดนนี่เป็นตัว PVP นะแล้วก็สามารถตีกิจกรรมได้นะครับแต่ว่าผมมองว่า ในช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่ควรจะปั้นเท่าไหร่เพราะงั้นยังนะครับก็น่าจะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะครับเป็น อิบารากิแล้วก็จะมีทามะโมะแล้วก็เป็นโอทาเกะ SP นะครับตัวนี้ นะครับ ก็มีประมาณนี้ต่อไปนะครับเป็น ตัวระดับ SR นะครับที่น่าปั้นมาเล่นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ลองเอามาเล่นหลายๆตัวแล้วนะระดับ SR นะครับที่ผมจะมาโชว์เลย เดี๋ยวจะขอแนะนำแต่ละตัวหน่อยแล้วกันว่าผมปั้นเอาไว้ทำอะไรเผื่อใครจะแบบดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อจะมาเล่นตามนะครับเผื่อจะมาลองมาเล่นดูนะครับว่ามันเก่งจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะตัวที่แนะนำ อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้ที่ผมเอาไว้ฟาร์มเนาะก็คือคุโรมุโจนั่นเอง ตัวนี้ผมเอาไว้ฟาร์มเป็นด่านปกตินะฟาร์มเวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือใช้ตัวนี้เลยแทนอีบาไปเลยตอนนี้นะครับ แม่งู นะครับ แม่งูธรรมดานะครับแม่งูล่างต้นจะเป็นอย่างนี้ แม่งู นะครับ แม่งูเนี่ยจะเป็นตัวที่ เอามาลดเกราะ นะครับก็คือเอามาลดเกราะแล้วก็แช่แข็งเวลาเล่นกิจกรรม นะครับหรือว่า PVP เนี่ยคือ น้องเนี่ยสามารถที่จะแช่แข็งแบบนี้ได้ แล้วก็ลงกิจกรรมได้ดีมากเอาไว้เล่นกับตัวพวก damage ทางอ้อมนะครับตัวนี้เป็นตัวกิจกรรมแล้วก็ PVP นั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมปั้นมาเล่นสำหรับกิจกรรมมากกว่าเนาะก็คือปั้นติดดีไว้แต่ว่า คนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยยังไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะครับตัวที่แนะนำเลยนี่ก็คือซากุระนะฮะ มีตามะแบบนี้นะครับ critical 100เห็นไหมอันนี้ critical เกินมาแล้วเนี่ย3บวกกับ100เป็น103แค่100ก็พอแล้วนะครับ เน้นเลือดนะครับเห็นปะเลือดบวก20,000นะครับ2ช่องเป็นเลือดเลยนะฮะ เพราะว่าเวลาน้องฮิวเนี่ย น้องจะ ฮิวแล้วมีโล่จากมิตามะไข่มุกด้วยนะครับผู้ไข่มุก เพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมาะแก่การทำทีมถึกแล้วเอาไว้ลงพวก dungeon นะครับ dungeon เขารับเก็บของเนี่ยผมเล่นมาแล้วคือดีมากๆนะครับแนะนำมากเลยโดยเฉพาะซากุระยืนคู่กับน้องกล่องนะครับน้องกล่องคือตัวนี้ น้องกล่องล่างต้นน้องกล่องจะเป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับ มิตามะของน้องเนี่ยจะเป็นพูดวาลีนะครับเปิดมาแล้วมีโล่เอาไว้กัน นะครับสองตัวนี้อยู่คู่กันก็คือทีมจะอึดขึ้นมาเยอะมากๆนะฮะ ซากุระน้องกล่องนะครับเป็น SR 2 ตัวแรกที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำให้ปั้น จะมีอยู่ประมาณนี้ คุโรมุโจฟาร์ม2ตัวเนี้ยเอาไว้ลงดันด้วยกันนะครับปั้นซากุระมาก่อนแล้วค่อยตามด้วยน้องกล่องก็ได้นะครับตัวฮิวสำคัญกว่า เนาะเพราะว่าน้องกล่องมา support ซากุระอีกทีหนึ่ง ต่อไปนะครับฮิโยริโบ เป็นตัวชุบชีวิตแล้วก็ฮิวได้นะครับมีตามะอยากใส่แบบไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นคี100นะครับ critical 100แล้วก็ เลือดเยอะๆนะครับ น้อง ประมาณนี้เลยเป็นตัวฮิว auto นะครับ ต่อไปนะครับเป็นคูจิระ ตัวนี้เป็นตัวเร่งนะครับมี skill ที่สามารถใช้ได้สลับไปสลับมาเป็นโหมดโจมตีกับป้องกัน ซึ่งโหมดโจมตีจะเพิ่ม cri damage ให้กับตัวละครแล้วก็เร่ง turn ด้วยส่วนโหมดป้องกันเนี่ยจะได้โล่นะครับ มีได้โล่ได้ต้านได้ defense ใช่ไหมประมาณนี้ นะครับซึ่งตัวนี้ดีมากๆเป็นตัวที่เป็นสาย damage ที่ค่อนข้างจะครบเครื่อง หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเก่งและแรงด้วย นะครับเป็นตัวเร่งแถบ turn เห็นป่ะ speed บวก109 109บวก109นะครับเป็นตัวเร่งได้ดีมาก ลองเล่นดู นะครับต่อไปนะครับเป็น น้องกระต่ายสำหรับใครที่เล่นแบบพวกสาย skill เยอะเอาไว้ลงกิจกรรมเนี่ย บอกเลยว่าน้องกระต่ายเนี่ยดีมากๆนะครับเป็นตัวที่เร่งแถบลูกไฟทำให้เราได้รับลูกไฟเยอะและเร็วเร็วมากนะครับ น้องเนี่ยเหมาะกับการอยู่ในทีมที่ใช้ skill ใช้ไฟเยอะๆนะครับ มีน้องแล้วจะดีมากๆด้วย ตัวนี้นะครับน้องแมงป่องนะครับ ร่างต้นจะเป็นอย่างนี้ ซาโซริ นะครับ มิตามะประมาณนี้ที่ผมใช้นะครับจะเน้นใช้ skill บ่อยๆนะครับแล้วก็มีจิกกัดนิดนึงนะครับด้วยมิตามะบอสที่เป็นแมงมุมนะครับตัวนี้เนี่ยAttack เน้น Attack กับ crit damage นะครับซึ่งสายนี้นะครับผมลองเล่นละ มันสามารถตอดนะครับได้ถึง140,000ซึ่งผมเห็น damage สูงสุดที่พี่แกทำได้ก็คือ140,000นะครับติด cri ด้วยนะเล่นกับแม่งู นะครับแรงมากๆเลยนะครับเวลาลงกิจกรรมเนี่ยตอดครั้งเดียวเนี่ยก็ติดพิษถาวรและจนกว่าจะตายนะครับ ตัวนี้ดีมากเลยนะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับพวก แรกๆเนี่ยผมจะใช้โชโยนะครับในการไปเสริม damage ไป support นะครับ เป็นตัว mark สำหรับสะสม damage และทำให้ ทำ damage กับอีกฝ่ายเพิ่มนะครับตัวเนี้ยเมื่อก่อนผมใช้ดีมากๆเลยแต่ตอนนี้ damage ผมเกินละเกินที่จะเอาพี่แกมาเล่นนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อาจจะไปใช้ในกิจกรรมอื่นๆที่ตีมันยากๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ต่อไปมีตัวไหนน่าสนใจอีกบ้าง พาไปดูนิดนึงน้องไก่นะครับ นี่คืออิซึมาเดะนะครับร่างแรกนะครับอันนี้คือร่างปลุกพลังนะ ร่างนี้คือน้องเนี่ยถามว่าเก่งยังไงช่วงแรกๆผมบอกเลยว่าเอาน้องมาเป็นตัว damage ซึ่งน้องโจมตีธรรมดาแรงมากๆข้อดีของน้องคือการโจมตีธรรมดาหลายๆฮิต แล้วแรงมากนะครับ เพราะว่าการโจมตีธรรมดาแรงๆเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องใช้ไฟนะครับพอไปเล่นกับพวกซากุระ เนี่ยตัวนี้นะครับน้องกล่องกับซากุระแล้วเนี่ยน้องจะยืนได้ถึกมากนะครับไม่ค่อยตายแล้วก็ ไปจิกกัดอีกฝ่ายเรื่อยๆจนตายนะครับแต่ตอนนี้ผมมีตัวที่แรงกว่า ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นน้องเท่าไหร่แต่ก็มี ความคิดว่าจะปั้นน้องกลับมาอยู่นะฮะตัวนี้นะ แต่ตอนนี้ ปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวใหม่เยอะเหลือเกิน <laughs> นะครับแต่ว่าผมก็ชอบน้องนะยังอวยน้องอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแต่รู้สึกว่าคิดถึงน้องมากเดี๋ยวจะปั้นน้องกลับมาเล่นนะครับในอีกไม่นานนี้หรอก นะฮะ ตัวต่อไปนะครับมีอะไรอีกบ้าง ที่น่าสนใจ ในช่วงแรกๆนะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ยังไม่ได้ลงพวกข่าวลับ สิ่งที่ควรจะทำเนี่ย คือตัวละครฟาร์มตัวละครลงข่าวลับแล้วค่อยมาทำตัวละครที่ลงตีบอสนะครับแล้วค่อยมาทำทีม PVP นะครับ เก็บกิจกรรมต่างๆ ตามมาอีกทีหนึ่ง ซึ่ง PVP ผมมองว่าให้เป็นอะไรที่สุดท้ายนะครับ เพราะว่าตัวที่จะทำ PVP เนี่ยมันเยอะมากๆ เยอะที่สุด ควรจะทำมาเก็บกิจกรรมนู่นนี่นั่น เพื่อหาของมาทำตัว PVP สุดท้ายดีกว่า มันจะทำให้เราไปไวมากๆ ผมแนะนำแบบนี้นะครับ เพราะเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่ PVP สนุกนะครับ ตีบอสเล่นกิจกรรมนู่นนี่นั่นปั้นตัวละครมันสนุกเหมือนกันหมดเลยนะครับ เผลอๆ PVP เป็นอะไรที่หัวร้อนที่สุดก็ว่าได้นะครับ ตีบอสอาจจะเป็นอะไรที่มันที่สุดก็ได้นะครับ ตอนที่เห็นแบบตัวละครของตัวเองเนี่ยทำ damage รัวๆ สุดยอดมากนะครับ ต้องลองดู ใครยังไม่เคยเล่นต้องเข้าถึงจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวละครเริ่มต้นที่ผมแนะนำนะครับ เพราะตัวอื่นๆเนี่ยมันจะเล่นยากแล้วก็ advance ไปอีกนิดนึงนะครับ ตัวละครที่ผมแนะนำไปนะครับ เป็นตัวละครที่เน้นใช้ง่ายแล้วก็ใช้ดีในช่วงแรกๆมากๆ จนมาถึงตอนนี้ผมก็ยังปั้นไว้อยู่เลยเห็นไหมนะครับ พวกนี้ เป็นตัวที่ไม่ค่อยจะโอนไปเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเก็บไว้อยู่เหมือนเดิม ใช้ตลอดนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้เห็นไหมทำไมมันถึงมีแค่ 3คำถามนะครับ เพราะว่ามันอธิบายเยอะมากๆสำหรับข้อมูลเกมนี้นะครับ ขอให้คลิปนี้มีแค่3คำถามก่อนละกัน แล้วเอาไว้คลิปหน้าเนี่ย อะไรยังไงเนี่ย ใครอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เผื่อผมจะแบบมีคำถามอะไรที่น่าสนใจ และจะหยิบมาทำแบบเป็น Q&A อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนาะแบบนี้น่าจะง่ายกว่าการอธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจแล้วก็ดีกว่า ใครที่งงอะไรสามารถไปติดตามที่เพจผมได้นะครับ แล้วก็ไปทักไปพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเพจผมจะแปะไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ